สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการร้ายสาระ วันนี้ก็มีสาระแบบขี้โม้ขี้โม้ <laughs> มาขี้โม้ให้ได้ฟังเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้เราเปลี่ยนมาชม ประเภทเครื่องรางนะฮะ อันนี้เขาเรียกเครื่องรางเนาะ เครื่องรางนะฮะ อันนี้เขา เขาเรียกเครื่องรางอ่าเนื้ออ่าไม่ใช่ <laughs> อะไรวะ เออ ราหู นะฮะ เครื่องรางประเภทราหูนะฮะ อันนี้คือ ราหูเนื้อกะลาอาถรรพ์แกะนะฮะ ฝังพลอยนะฮะ นี่หรือมังกรเงินคาบแก้วนั่นเอง นะเขย่าดูก็จะมีเสียงกลิ่งนะฮะ เสียงกลิ่งก็ลื่นอยู่นะฮะ อ่า นะฮะ ส่วนเครื่องรางประเภทของอาองค์พระราหูนั้นนะฮะ ก็จะช่วยในเรื่องของการคุ้มครองดวงชะตา หนุนดวง แก้ชง โชคลาภ เกี่ยวกับราหูเนาะ มหาเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ราหูคืออความ มอมเมามัวเมาลุ่มหลงอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็ สำหรับใครที่ดวงตกนะฮะ หรือดวงไม่ดีนะฮะ ก็สามารถที่จะ ลองไป หามา ติดตัวบูชานะฮะ ตามความเชื่อตั้งแต่โบราณมานะฮะ ก็ลองดูนะฮะ ส่วนอันนี้นะฮะ ผมได้มาก็ ก็ที่จริงผมก็ไม่ได้สะสม <laughs> อะไรเยอะแยะนะฮะ เพราะว่าไปเจอแล้วก็สะดุดตาก็เก็บมานะฮะ นี่ฮะ เนื้อกะลาอาถรรพ์นะฮะ ก็ ข้างในก็จะมีกลิ่งด้วยนะฮะ เขย่าดูก็จะมีกลิ่งนะฮะ กลิ่งก็ไหลลื่นดีอยู่นะฮะ ดูเป็นเก่าดีนะฮะ ส่วน อ ของเกจิท่านใดสร้างนั้นนะฮะ ผมก็ไม่ทราบนะฮะ แต่ถ้าเข้า Google <laughs> เซียน Google ก็ต้องเข้า Google นะฮะ จะขึ้นเป็นของหลวงพ่อพีนะวัดสนมลาวนะฮะ แต่ผมก็ได้ดูแล้วได้ดูทาง วัตถุมงคล ทั้งหมดของหลวงพ่อพีนะแล้วนะฮะ ไม่ไม่ไม่มีในสารระบบของหลวงพ่อพีนะนะฮะ ก็คงจะแบบฝังพลอยนะฮะราหูฝังพลอยก็คงจะยัดใส่ทางหลวงพ่อพีนะนะฮะ แต่ แต่ผมก็ คิดว่าน่าจะเป็นของเกจิทางภาคใต้มากกว่านะฮะ องค์นี้ก็จะเป็นทางสายใต้มากกว่านะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นของเกจิท่านใดนะฮะ นะฮะการสร้างการเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะก็อาจจะดูคล้ายหลวงหลวงพ่อพินะแต่ก็ไม่ได้เห็นในสารระบบของหลวงพ่อพินะนะฮะ ก็ถือว่า อ่า ก็ชอบก็เก็บมานะฮะก็ถือว่ามามีไว้นะฮะหลากหลายนะฮะเอามาให้ท่านได้ชมนะฮะส่วนท่านผู้ชมท่านใดทราบว่าข้อมูล ว่าเป็นของเกจิท่านใดก็ เม้น ตอบใต้คลิปให้ผมได้ แบ่งปันความรู้ให้ผมบ้างนะฮะเพราะว่า <laughs> ผมเก็บมาก็ไม่รู้ว่าสำนักไหนเหมือนกันแต่ดูแล้วเป็นขลังขลัง <laughs> เบิ่งส่งขังขังอ่ะนะว่าเสียวมาขังไก่หน่อยสดิเดี๋ยวนี้ <laughs> ก็อะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็ดูแล้วก็ดูเป็นเอกลักษณ์ดีนะฮะสวยไปอีกแบบนึงนะฮะอ่า ดูในผ่านภาพเนี่ยมันดูเหมือนไม่เก่านะฮะแต่เวลาเราใช้กล้องส่องดูเนี่ย นะฮะจะเก่ามากเลยนะฮะจะดูเก่ามากเลยนะฮะ ดูเก่าพอประมาณแหละไม่เก่ามากหรอกนะฮะดูเก่าพอประมาณรายละเอียดเส้นสายนะฮะก็ ก็ดูคมนะฮะ ดูคมดู อ่าเป็นเส้นเป็นสายดีนะฮะก็คือมีรายละเอียดในการจัดสร้างอยู่นะฮะ ก็ นะฮะก็สำหรับใครที่ชอบประเภทเครื่องรางของ อ่าหนุนดวงคุ้มครองดวงชะตาอ่าโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ เกี่ยวกับพระราหูนะฮะ อ่าก็ก็ลองไปพิจารณาดูนะฮะก็ ไปศึกษาเพิ่มเติมดูว่าเราจะ เช่าบูชาของเกจิอาจารย์ไหนนะฮะ ส่วนผมก็ ไม่ค่อยได้ เช่าบูชา เยอะนะฮะก็มีพอบ้างก็มีองค์เดียวนี่แหละ นะฮะก็มีอยู่องค์เดียวนี่แหละ อันนี้เอาไว้ พกติดตัวส่วนมากผมก็แขวนไว้หน้ารถนะฮะเพราะไอ้ราหูจะแก้อาถรรพ์นะฮะ อ้าว ก็ อ่าโอเคนะฮะเราก็ใครที่ อ่าชอบเครื่องรางประเภทหนุนดวงก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะว่าเราจะเช่าของเกจิไหนนะฮะ ส่วนของผมก็ มีมาให้ชมเพียงเท่านี้สำหรับ รายการไร้สาระที่ไม่มีสาระอะไรเลย <laughs> นะฮะ ก็ อ้าวนะฮะ ก็ดูไว้เป็นตัวอย่างเผื่อเจอแบบผมไงสายเขี่ยเนาะเขี่ยกองประคองชีพ เผื่อเขี่ยเจอไงฮะเผื่อชอบนะฮะอันนี้ก็ ถือว่า นำมาให้ชมนะฮะส่วนประวัติยังหาไม่เจอ <laughs> อ่าเอามาแล้วบอกน้องไปตามหาวัดเองนะว่างั้น <laughs> ลดราคาให้ครึ่งหนึ่งน้องไปตามหาวัดเองนะหาวัดยังไม่เจอนะฮะแต่ก็แท้นะฮะดูแล้วแท้แน่ๆละล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะฮะแล้ว ผมจะนำอะไรมานำเสนอมาเล่าสู่กันฟังในช่วงในรายการไร้สาระใน PNP Channel นี้นะก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม